จงถวายเป็นพุทธบูชา ที่เกิดมาแล้วขอให้ท่านมาพอสมควร มาพอดีมาพองาม มาพอสมควร เพื่อมาเป็นสิริมงคลสิริโชคให้แก่ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ข้าพุทธเจ้าขอน้อมอาราธนาพระบารมี คุณพระพุทธเจ้าบรมครูแห่งพระพุทธองค์ ได้โปรดเมตตาอนุเคราะห์สงเคราะห์ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย เสด็จญาตามาประทับยับยั้ง น้อมแผ่ฉับพลันรังสี ถึงกายและจิตพวกข้าพเจ้าและสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า จิตใดที่พวกข้าพเจ้าปรารถนาจะทำพระเจ้าข้า ขอให้สมปรารถนาทันใจ ทั่วหน้ากันเถิด
เยสังโฆเยปโตวิเยอจีวิติเยพุทธังทุยอวิกาเปมัง
คุณผู้ชมนะครับนี่ก็คือไม่รู้คำรามขึ้นมานะฮะ
ธัมมังทุยอวิกาเปมังสังฆังทุยอวิกาเปมังพุทธังสุญญังธัมมังสุญญังสังฆังสุญญัง ปฏิสังขายโยนิโสชีวรังท่านเกิดภายหลังอย่าหนีไปก่อนอายุถึงร้อยค่อยไปพร้อมกันอายุถึงพันปฏิเสวามีปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังท่านเกิดภายหลังอย่าหนีไปก่อนอายุขายโยนิโสเสนาสนังท่านเกิดภายหลังอย่าหนีไปก่อนอายุถึงร้อยค่อยไปพร้อมกันสัจจปริขารังท่านเกิดภายหลังอย่าหนีไปก่อนอายุถึงร้อยค่อยไปพร้อมกันอายุถึงพันปฏิเสวามิภวตุสัพพมวงขเลียงรักขันตุสัพพตีวตาสัพพพุทธิเรียสาเปรียเทตนีปริสองสโตปริเอ็นออยจีตรุมทะไลออยโปออยเตียงนโกออยได้จำเริญ อายุ
เมื่อกี้เป็นอะไรล่ะเมื่อกี้โอ้ครับสาธุครับ ฮะ เป็นยังไงเมื่อกี้รู้สึกตัวไหม มันเป็นอะไรเข้ามากับตัวเอง
ครับพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะครับชวนญาติมิตรสหาย
มันไม่รู้สึกเลย แล้วตัวเองรู้ไหมว่าเป็นอะไร
มาร่วมทำบุญวางศิลาฤกษ์
ไม่รู้เลยใช่ไหม เออ
สร้าง พระใหญ่
สั่นไปทั้งตัวเลย
องค์จักรพรรดินะครับประดิษฐานณวัดโพธิสว่างอารมณ์นะครับก็
เรามีความเชื่ออะไรบ้างไหม เชื่อในสิ่งลี้ลับ
ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่มาวันนี้นะครับแล้วก็
นะครับนี่ก็คือหนุ่มคนนี้เชื่อในสิ่งลี้ลับ มาเข้าร่วมพิธีกับเขาแล้วเกิดการเสียงคำรามขึ้นเมื่อสักครู่นะ
เชิญชวนญาติพี่น้องบุตรหลานในพรุ่งนี้นะครับที่ยังไม่ทราบก็
แต่ตอนนี้ เมื่อพิธีเสร็จก็
ชวนมาทำบุญร่วมกันนะครับเพื่อให้
ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
เป็นมงคลในการ
มี โชคมีลาภไหมวันนี้คิดว่า
ดำเนินชีวิตของท่านนะครับให้เกิดสุข
มีเลขมีโชคลาภอะไร
ทั้งในครอบครัวของท่านและก็ผู้
คิดว่า บอกคุณผู้ชมได้ไหมว่าเลขอะไร
ที่มาร่วมทุกท่านนะครับ
และในความรู้สึกของตัวเองชอบเลขอะไร
ค่ะ ท่านผู้ใหญ่เงินจินดาศรีนะคะขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์นะคะได้มาร่วม
ของหนุ่มคนนี้นะฮะเป็นที่
สะเดาะเคราะห์ในวันนี้นะคะ
มา ร่วมพิธีนะครับ หลังจากนั้นก็อะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นนะฮะ กับตัวเขาสองคนคนนี้นะ
ต่อไปนี้ท่านพุทธศาสนิกชนที่เคารพรักทุกท่านได้ร่วมบุญ
สักอะไร
6,000 บาทนะคะ 16,000 บาท
เป็นไร
สาธุ สาธุ สำหรับนะคะ
โอ้
สำหรับ
นี่โชว์ให้ดูนะฮะ นี่โชว์ให้ดู
นะคะ ก็ขอ
ที่หน้าอกเนี่ยฮะ
เรียนถามนะคะ พระอาจารย์คะ